สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ขอน้อมนำพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี มานำเสนอค่ะ ข้อธรรมนี้ได้จากหนังสือธรรมปฏิบัติเล่มเจ็ดสิบ และเมื่อท่านผู้ฟังได้รับฟัง ท่านสามารถนำข้ออรรถข้อธรรม ที่หลวงพ่อได้เทศนา นำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและคนรอบข้างได้นะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของทำบุญประเภทใดจึงจะเจริญรุ่งเรือง ดิฉันฝันเห็นงูเผือกตัวใหญ่และยาวขึ้นไปที่หัวบันไดบ้าน พอดิฉันร้องว่างูเผือกเท่านั้น มันก็ถอยลงไป เมื่อถอยลงไปแล้วกลายเป็นร่างเทพ และบอกกับดิฉันว่าให้ทำบุญทำทานมากๆ อย่างนี้จะเจริญรุ่งเรือง อยากเรียนถามหลวงพ่อว่าจะทำบุญประเภทใดจึงจะเจริญรุ่งเรืองเจ้าคะ ทำบุญมากๆ คำว่าทำมาก หมายความว่าทำบ่อยๆ แต่คำว่าบ่อยไม่ต้องทุกวันก็ได้นะ คำว่ามาก หมายความว่าทำเต็มกำลังที่พึงทำ ไม่ใช่ขนเงินมามาก เวลาทำบุญต้องดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายของเรามีความจำเป็นเพียงไร ไอ้เงินที่มีความจำเป็นอย่านำมาทำบุญ มันจะเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง แล้วแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญถ้าใช้วัตถุมาก แต่กำลังใจน้อยก็มีอานิสงส์น้อย ถ้าหากใช้วัตถุน้อย กำลังใจมากก็มีอานิสงส์มาก อย่างถวายสังฆทานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนำมานี่ ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล ดังตัวอย่างท่านอังกุระเทพบุตร ในสมัยที่พระพุทธเจ้าไปเทศสอนพระพุทธมารดา ท่านอังกุระเทพบุตรพอไปทีแรกก็นั่งใกล้ที่สุด ท่านอินทกะเทพบุตรนั่งทีเดียวไม่ถอย พระพุทธองค์จึงถามท่านอังกุระเทพบุตรว่า อังกุระ สมัยที่เป็นมนุษย์ ทำบุญอะไรไว้ เธอจึงเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดในดาวดึงส์ ท่านอังกุระบอกว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐี เวลานั้นมีอายุได้แปดหมื่นปี เหลืออีกสองหมื่นปีใกล้จะตาย ก็ตั้งโรงทานแปดสิบแห่ง โยชน์ละแห่ง ให้ทานคนเดินทาง คนยากจนทั้งกลางวันและกลางคืน อย่างนี้อาศัยที่คนสมัยนั้นไม่มีนักบุญ ไม่มีพระพุทธศาสนา ใจปราศจากบุญกุศล เมื่อตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่มีบุญน้อยที่สุด พระพุทธเจ้าก็ถาม อินทกะเทพบุตรว่า อินทกะ ที่แรกตถาคตมา เธอนั่งอยู่ตรงนี้ เวลานี้เทวดามาทั้งดาวดึงส์ ใครจะมีมเหสักขามาก อย่างไรก็ตามที เธอไม่ถอย คือเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุด นอกจากพระอินทร์แล้ว ไม่มีใครมากเท่าเธอ อยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้ ท่านอินทกะก็บอกว่า ในสมัยที่เป็นมนุษย์ พ่อตายเหลือแต่แม่ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจน ตัดฟืนเลี้ยงแม่ วันหนึ่งมีพระเดินผ่านบ้านไป ได้ถวายสังฆทานครั้งเดียว ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ตายมาเกิดเป็นเทวดาที่มีบุญใหญ่ที่สุดในดาวดึงส์ นอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีใครโตกว่า เป็นอันว่าการทำบุญนี่เขาลงทุนน้อย เป็นชาวป่าที่ไม่มีอะไร ไม่มีการเตรียมตัว คือถวายเป็นสังฆทาน ฉะนั้นการทำบุญใหญ่ของคนที่ว่ามานี่ก็คือ หนึ่ง ถวายสังฆทาน สอง สร้างวิหารทาน สาม สร้างธรรมทาน ทั้งสามอย่างนี้ใช้ทุนไม่ต้องมากก็ได้ เอาสักห้าสิบสตางค์ เป็นอันว่าการทำบุญเอาแค่พอควรนะ แต่ให้มันเป็นบุญใหญ่ เขามุ่งแบบนั้นน่ะ คือเราเอาไปผสมกับเขาก็แล้วกัน ไม่ต้องสร้างทั้งหลัง เขาทำหนึ่งหลังราคาสิบล้านบาท เราทำหนึ่งร้อยบาทใช้ได้ เขาได้แน่ ทำบ่อยๆ อาจจะเดือนละครั้ง สองเดือนครั้งก็ได้ ทำครั้งละเล็กๆน้อยๆนะ อย่าให้มากเกินไป เรื่องที่สอง การทรงอารมณ์ในศีล เรื่องการทรงอารมณ์ในศีลห้า เคยได้รับคำแนะนำจากสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดอนงคาราม ท่านเคยแนะนำเมื่อสมัยที่ผู้เขียนยังเป็นนักเทศน์ ท่านเคยถามว่า ไปเทศสอนชาวบ้าน มีความรู้สึกว่าชาวบ้านทรงศีลห้าได้ครบเป็นปกติไหม ได้กราบเรียนท่านว่า เทศแนะนำเท่าไรก็ไม่มีผล เคยไปเทศแล้วครั้งหนึ่ง ปีต่อไปไปเทศอีก พวกท่านเหล่านั้นก็ยังกงเหล้ากันตามเคย ท่านก็พูดว่าที่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ชาวบ้านโง่ ฉันว่านักเทศโง่มากกว่า ท่านแนะนำต่อไปว่า คนที่จะให้เขารักษาศีลห้าครบทุกคนนั้นไม่ได้ ทั้งนี้ต้องสุดแล้วแต่กำลังใจของคน คนฟังเทศทั้งศาลา ต้องมีคนดี มีกำลังใจเต็มผสมอยู่ นักเทศ เทศแนะนำให้เขาละไม่ได้ ก็แสดงว่านักเทศองค์นั้นโง่กว่าคนฟังเทศ ได้กราบเรียนถามท่านว่า จะแนะนำแบบไหนให้เขารักษาศีลห้าครบได้ ท่านก็แนะนำว่า จงอย่าหวังว่าเขาจะเชื่อเราทุกคน จงดูพระพุทธเจ้า เวลาท่านไปเทศน์โปรด ท่านมุ่งเจาะเฉพาะคนที่ถึงเวลาบรรลุมรรคผลเท่านั้น ท่านไม่ห่วงคนอื่น เพราะถ้าขืนห่วงคนอื่น ก็จะพากันไม่ได้อะไรทั้งหมด นักเทศน์ก็เหมือนกัน เมื่อไปเทศน์ให้สังเกตคนฟัง ถ้าท่าทางดี พอที่จะแนะนำได้จึงควรแนะนำ แต่ถ้าทางไม่ดี ไม่มีทีท่าว่าจะเอาจริง ก็จงเทศหวานไปแบบธรรมดาธรรมดา การแนะนำควรใช้วิธีสองวิธี เพราะความเข้มแข็งของกำลังใจคนไม่เท่ากัน คนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง แนะให้ตั้งใจรักษาศีลให้ครบห้าข้อ วันละสามชั่วโมง คือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า ในเวลาเท่านี้ จะอย่างไรก็ตามจะไม่ยอมละเมิดศีลเด็ดขาด ถ้าเธอปฏิบัติตามนี้ได้ ไม่เกินสามเดือน เธอมีหวังรักษาศีลห้าครบทุกสิกขาบทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะการระมัดระวังศีลทั้งห้าข้อ วันละสามชั่วโมงนั้น เป็นการทรงฌานในศีลานุสติ วันละสามชั่วโมง เพราะเป็นอนุสติ ไม่ต้องไปนั่งหลับตาภาวนา เอาใจคอยระวังไม่ให้พลาดพลั้ง เท่านี้เป็นฌานแล้ว ท่านผู้ฟังโปรดทราบ คำว่าฌานนั้น ความหมายจริงๆก็คืออารมณ์ชิน คือมีอารมณ์ทรงอย่างนั้นเป็นปกติ อย่างพวกเราชินกับความทุกข์ จนไม่เข้าใจว่ามันเป็นความทุกข์ นั่นก็คือความหิว ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะเป็นต้น มีทุกวันจนชิน เลยไม่เข้าใจว่าเป็นทุกข์ เห็นเป็นของธรรมดาไป คำว่าฌานก็เหมือนกัน มีอารมณ์เป็นปกติ จนไม่มีอะไรต้องระวัง หรือมีความหนักใจ ส่วนคนที่มีอารมณ์เข้มแข็งน้อยหรือที่เรียกว่ามีกำลังใจค่อนข้างอ่อนแอ แต่มีแววที่พอจะทำได้ ให้เลือกปฏิบัติเอาจริงเอาจังเป็นข้อๆ ที่พอจะทำได้ ให้เอาชนะจริงๆ ข้อใดข้อหนึ่งไปเลย เมื่อชนะข้อใดข้อหนึ่งแน่นอนแล้ว ก็ค่อยๆเลือกเอาข้อที่เห็นว่าง่าย ไม่นานเท่าไร ก็ชนะหมดทุกข้อ มีเรื่องเล่าเรื่องถูกลอตเตอรี่ หลวงพ่อครับ พูดถึงดาวหางฮัลเล่ พอดีมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น คือว่าพอดาวหางฮัลเล่มา มีคนรู้จักอยู่รายหนึ่ง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง พอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจ ก็รีบไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลว่าสุขภาพจะเป็นยังไง หมอก็ยิ้มแป้นบอก โอ้ย คุณนี่โชคดี เป็นมะเร็ง อีกหกเดือนตาย แกก็เลยกลุ้มใจ ไปหาผม ถามว่ามันเป็นบุญหรือเป็นกรรม ถูกหวยก็เพราะฮัลเล่ เป็นมะเร็งก็เพราะฮัลเล่ เป็นบุญหรือเป็นกรรมครับหลวงพ่อ ที่ถูกลอตเตอรี่เป็นบุญ เพราะผลทานใหญ่ คือถวายสังฆทาน หรือถวายกฐินชาติหนึ่ง แต่ว่าบุญที่รักษาศีลกำลังน้อยไป อย่างพญาราชการุณ ท่านเกษียณไปแล้วก็ตั้งมูลนิธิ ต่อมาคราวหนึ่งก็ปรากฏว่ามีดอกบัวสองดอกขึ้นอยู่บนหลังคาตึกของท่าน ใครๆมาเห็นเข้าก็บอก ท่านเจ้าคุณมีบุญมาก ท่านบอกว่าฉันตายเร็วแน่ เมื่อถามท่านบอกว่าเพราะอะไร ท่านบอกบุญมากจริง แต่กำลังของตัวรับไม่ไหว ในที่สุดอีกสามเดือนท่านก็ตาย สำหรับท่านพญาราชการุณคนนี้ กำลังของศีลอ่อนไป กำลังของทานสูง พระธรรมเทศนาเรื่องที่สาม การปฏิบัติพระกรรมฐาน หลวงพ่อคะ กรรมฐานคืออะไรคะ กรรมฐานมันรวมสองอย่างคือ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน ตัวที่ทำให้อารมณ์จิตไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้สมาธิทรงตัวเขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน ตัวที่ใช้ปัญญารู้เท่าทันสภาวะตามความเป็นจริง ไม่หลงสภาวะของโลก นี่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน สองอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐาน เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนหนูไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง เขาบอกว่าคนที่หัดภาวนาอย่าหลับตา ถ้าหลับตาแล้วจะหลับไปเลย ให้ลืมตาแล้วพยายามดึงสายตาเข้ามาเรื่อยๆ จนใกล้ๆปลายจมูก แล้วให้เพ่งอยู่อย่างนั้น วันหนึ่งหนูก็ลองทำดู ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ แล้วก็พยายามดึงสายตาเข้ามาเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าไม่ได้ภาวนา ทีแรกหนูก็เห็นภาพลางๆเหมือนคนนั่งแบบหนู นั่งหันหน้ามาทางหนู หนูตกใจรีบลุกขึ้นทันที อย่างนี้จะเป็นการหลอกหรือคิดไปเองคะ แล้วคิดไปเองหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้คิดค่ะ อ้าว ไม่ได้คิด แต่ถามว่าคิดไปเองหรือเปล่า คือหนูมองเพลินไป คิดว่ามันคิดไปเองค่ะ ไม่ใช่หรอก มันเป็นของจริง เราไม่ได้คิดไว้ก่อน ตอนนั้นก็ต้องถือว่าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ จึงเป็นภาพขึ้นได้ ถ้าจิตต่ำกว่าอุปจารสมาธิก็ดี หรือสูงกว่าอุปจารสมาธิก็ดี มันไม่เห็น แล้วทำไมเหมือนกับเราไม่มีจิต ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยคะ ก็บอกแล้วว่าระหว่างนั้นจิตเข้าสู่อุปจารสมาธิ จิตเราบังเอิญเข้าจังหวะพอดี ตามธรรมดาเรามีสมาธิอยู่แล้วทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่มี ถ้าเราเกิดมาไม่มีสมาธิ มันพูดกันไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหม คิดว่าจะกินข้าว ดีไม่ดีไปเข้าส้วม นี่ไม่มีสมาธิ สมาธิคือการตั้งใจ ตั้งใจว่าจะทำอะไรนี่เป็นสมาธิ แสดงว่าเรามีสมาธิจึงจะเห็นใช่ไหมคะ แต่ต้องพอดีนะ สมาธิมันมีหลายอย่างนะ มีขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย อุปจารสมาธิคือสมาธิใกล้เฉียดฌาน และอัปปนาสมาธิก็หมายถึงฌาน ฌานแบ่งออกเป็นสี่ขั้น ฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จุดที่เราจะเห็นจริงๆคืออุปจารสมาธินี่จุดเดียว หลวงพ่อคะ ถ้าขณะภาวนาหลับตาได้ไหมคะ หลับตาหรือลืมตาก็ใช้ได้หมด ถ้าเราไม่นึกถึงตาไม่นึกถึงยาย ก็ลืมทั้งตาทั้งยายใช่ไหม ลืมตาหรือหลับตาไม่มีความหมายหรอกหนู การเจริญพระกรรมฐานไม่ใช่หลับตาเสมอไป ถ้าเราลืมตามองเห็นอย่างอื่นมันฟุ้งซ่านก็หลับตาเสีย ถ้าหลับตาแล้วจิตมันซ่านเกินไปก็ลืมตา เวลานั่ง นั่งหน้าพระพุทธรูป เวลาหลับตาภาวนาแล้วฟุ้งซ่านให้ลืมตามองดูพระพุทธรูป ถ้าจิตเรานึกว่าพระพุทธรูปนี่เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าคิดว่าพระพุทธรูปนี่มีสีเหลือง ก็เป็นปิตกสิณ เลยได้สองอย่างควบใช่ไหม คือว่าการเจริญพระกรรมฐานเราฝึกที่ใจ ไม่ใช่ฝึกที่ตา สมาธิมันอยู่ที่ใจใช่ไหมล่ะ หนูอ่านเจอในหนังสืออีกเล่มหนึ่งเขียนว่าการนั่งสมาธิจะต้องมีความพร้อม คือพร้อมทั้งตัวเองและสภาพแวดล้อมด้วย อย่างเช่นต้องการความสงบ สภาพแวดล้อมก็ต้องสงบด้วย และตัวเราเองต้องสงบด้วย สงบทั้งข้างในและข้างนอก ไม่ต้องอธิบายหรอกหนู เป็นอรหันต์แล้ว หลวงพ่อยอมแล้ว แม้ตำรามันแน่จริงๆ อ่านจบทำได้ตามนั้นก็ไม่ต้องไปฝึกแล้ว ทำไม่ได้หรือคะ ทำได้ยังไง เขายกช้างมาให้แบก สงบนอกสงบใน หมายความว่าเป็นอรหันต์แล้ว แล้วเวลานั่งสมาธิจิตจะสบายขึ้นใช่ไหมคะ ก็สุดแล้วแต่เรา เวลานั้นเราทรงอารมณ์ดีหรือไม่ดี ถ้าดีก็สบายขึ้น ถ้าไม่ดีก็กลุ้มขึ้น หนูเคยนั่งที่บ้าน พอนั่งภาวนาไปครู่หนึ่งรู้สึกมันเครียดค่ะ นั่นทำไม่ถูกหนู ไม่ถูกยังไงคะ ก็ทำเหนื่อย แล้วจะทำยังไงคะ ถ้าเครียดเกินไปเราตั้งอารมณ์เสียใหม่ หายใจยาวๆ สองถึงสามครั้งก็หายเครียด แล้วเริ่มภาวนาใหม่ หลวงพ่อคะ บางครั้งขณะภาวนาจิตใจมันฟุ้งซ่านมากค่ะ จะแก้อย่างไรดีคะ ถ้ามันฟุ้งซ่านจนกระทั่งคุมจิตไม่ติด อันนี้ต้องเลิกเหมือนกัน ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็อย่าฝืนไปภาวนาเข้า ปล่อยมันไปตามสบาย มันอยากจะคิดอะไรก็เชิญมัน เราต้องรู้จักยืดหยุ่น พระพุทธเจ้าท่านแนะไว้สองใน คือถ้ามันฟุ้งจริงๆ ปล่อยใจให้คิดไปตามต้องการ อีกอันหนึ่งก็เลิกเสีย เวลาที่เราปล่อยใจไปตามอารมณ์ อีกสักครู่เดียวไม่นานมันก็เลิกคิด พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเหมือนม้าพยศ กอดคอให้มันวิ่งไปจนเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็บังคับให้มันทำตามต้องการ จิตใจก็เหมือนกัน สติตั้งใจ ถ้ามันเลิกคิดเมื่อไร เราจะภาวนาและพิจารณาต่อไป เริ่มจับอารมณ์ใหม่ คราวนี้มันทรงอารมณ์ดิ่งจริงๆ ละเอียดและสุขุมมาก อยู่นาน บางทีครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง นี่เป็นวิธีเอาชนะความฟุ้งซ่านและรำคาญ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ มาจนถึงท้ายคลิป ดิฉันหวังใจไว้อย่างยิ่งว่า ข้ออรรถข้อธรรมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เทศนาไว้ จะทำให้ท่านได้มีการพัฒนาทางจิต และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นในดวงจิตของท่านนะคะ ขออนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ